สวัสดีครับ หนึ่งสามเบคครับผม ก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ รายการไม่มีชื่อ วันนี้นี่เป็นถือว่าเป็นวันแรกแล้วนะที่ผมจะมาอธิบายแบบถ่ายคลิปเป็นหน้าให้เห็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนไอหูฟังสองอันนี้ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจนะฮะเพราะว่า อันหนึงหูฟังคอม อีกอันหนึงไมค์เพราะว่าไมค์ iPhone มันจะไม่ได้ยินเอานะฮะ ก็ หลักๆเลยโหมด Mania นะฮะ ก็จะมีโน้ตอยู่ สี่ อย่างด้วยกันก็คือ Stream Stream เป็นยังไง โน้ต stream นี่ก็จะเป็นโน้ตที่ค่อนข้างจะมีความเร็วความรัวสูง มาในแต่ละลายหรือว่าคอลัมน์นั่นเองนะฮะ มันก็จะไหลลงมาประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคลิปขึ้นฝั่งไหนฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค โน้ตแบบที่สองนี่ก็คือ long note pattern ฮะ long note pattern เป็นยังไง long note pattern ก็จะเป็นประเภทว่าเป็นโน้ตตัวยาวๆไหลลงมาแล้วหรือว่าที่โหมดอื่นเขาเรียกว่า slider อะไรอย่างนี้ มันจะไหลลงมา เรื่อยๆ แบบว่า อาจจะมาเป็นสายน้ำเลยก็ได้นะฮะอยู่ที่เพลง และ long note นี่มันก็จะแบ่งเป็นอีกหลายประเภท ซึ่งผมขี้เกียจอธิบายเนาะก็เดี๋ยวไปลองหาหาเพลงเล่นกันดูเองแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นโน้ต jackhammer นะฮะ jackhammer คืออะไร แจ็คก็ เออจะเป็นโน้ตประมาณว่ากด ที่ต้องใช้ติดติดกันมากกว่าสองตัวขึ้นไปหรือสองตัวก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในกี่ละครในกี่เลนก็ตามนะฮะ ก็จะเป็นแบบว่า ประมาณวิดีโออะเนาะเดี๋ยวเอาขึ้น เห็นแหละ มันจะมา ไม่จำกัดนะฮะ ว่าจะเป็นสามหรือว่าสองหรือว่าหนึ่งเขาเรียกว่าแจ็คหมดเลย ประมาณนั้น อ่าว่าไป ต่อไปโน้ตตัวที่สี่คือ trill ฮะ หรือว่าโน้ตสลับนั่นเอง โน้ตสลับเป็นยังไงก็ จะเป็นแจ็คผสมด้วยก็ได้นะฮะ แต่ว่าหลักการของโน้ตสลับนี่ก็คือจะกดในเลนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันหรือว่า แบบใดแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะมาเป็นรูปแบบ slider หรือว่าเป็น long note เนี่ย ถ้ามัน trill หรือว่ารัวเกินหนึ่งส่วนสี่ของจังหวะเมื่อไหร่เขาจะเรียกว่า trill นะฮะ แล้วถ้าเกิด มันมาอยู่รวมกันล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ ไปดูฮะ โอเคนะฮะ เมื่อกี้ก็ดูกันไปแล้วสำหรับ โน้ตพอมันเอามารวมกันก็จะเป็นแบบประมาณเมื่อกี้นะฮะ อันเมื่อกี้ผมกดเล่นๆนะขี้เกียจแล้วมันมืดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปรอดออีกตื่นโคตรเช้าเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะฮะ โปรเจกต์หน้านี่เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนว่าจะถ่ายหน้าลงดีหรือเปล่า รู้สึกว่า เขาเขินอะเขินนิดนึงอะนิดนึงอะอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ